ค่ะ ชื่อเด็กหญิงอมลวรรณ สุขหงส์ทอง อยู่ป สามทับหนึ่ง เลขที่ สิบสาม วันนี้จะมาอ่านเรื่องชาดกไก่ขันไม่เป็นเวลา ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้ท่องบนไม่เป็นเวลารูปหนึ่ง สร้างความรำคาญและความเดือดร้อนแก่หมู่ภิกษุ ได้ตัด ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์บอกศิลปะแก่มาณพประมาณห้าร้อยคน พวกมาณพอาศัยไก่ขันยามตัวหนึ่งในการลุกขึ้นศึกษาศิลปะต่อมามันได้ตายไป พวกเขาจึงแสวงหาไก่ตัวหนึ่ง
แสวง
แสวงหาไก่ตัวหนึ่ง ตัวอื่นแทนมัน วันหนึ่งมีมาณพคนหนึ่งเขาไปหักฟืนในป่า ได้ไก่ป่าตัวหนึ่งมาเลี้ยงไว้ไก่ไว้ไก่ตัวนี้ไม่รู้จักเวลาขัน เพราะเติบโตขึ้นในป่า บางวันก็ขันดึกเกินไปบ้างวันก็ขันอรุณขึ้นพวกมาณพพากันตื่นมาศึกษาศิลปะในเวลาดึกเกินไป ไม่อาจศึกษาได้จนอรุณขึ้น ก็พากันนอนหลับไปในเวลาสว่างแล้ว ก็ไม่ได้ท่องบทเลย พวกเขาจึงพากันพูดว่า เดี๋ยวมันขันดึกไป เดี๋ยวมันขันสายไป อาศัยไก่ตัวนี้พวกเราคงศึกษาศิลปะไม่สำเร็จหรอก จึงนำมันไปแกงเป็นอาหาร แล้วบอกเรื่องนั้นแก่อาจารย์ อาจารย์จึงกล่าวกล่าว เล่าคาถาว่า ไก่ตัวนี้ไม่ได้เติบโตอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ศึกษาในสำนักอาจารย์ จึงไม่รู้เวลาที่ควรขันและไม่ควรขัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกิดเป็นคนต้องรู้จักเวลาที่เหมาะสมว่าอะไรควรไม่ควร ขอบคุณค่ะ